สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official มาดูกันว่ามื้อนี้เราแวะรถอยู่หม้องใดมาแวะปั๊มก่อน แวะเซเว่นค่ะ มาเบิ่งบ่าวตุ้ยว่าเลาเฮ็ดอิหยังเนี่ย เติมพลังงานใช่ไหมสวัสดีค่ะบ่าวตุ้ย
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังเนี่ย
ฮะ เข้าห้องน้ำนี่ครับ
ทำอะไร
เติมพลังครับ เพราะว่าเราจะเดินทางไปสิงห์บุรีครับ ตอนนี้ ตี 4กว่าจะตี 5แล้วครับ พอดีพาเด็กๆ2 ปอ แวะก่อนครับ เพราะว่าจะเดินทางยาวเลย เพราะว่าแม่ดีต้องกินกาแฟ ไปยังไปเบิ่งกันด้วย ไปเบิ่งกันอีแหล่ก็เป็น2 ปอไป สอบไปถามมึงเด้อ ได้เสียชื่อได้ไหม
เดี๋ยวเรา ไปเบิ่ง ว่า อีแหล่เราเพิ่นซื้ออิหยังอยู่ในเซเว่นนะคะ เลาสิเหมาอิหยังมื้อนี้ ตามไปดูนะจ๊ะ สวัสดีค่ะลูกสาว เหมาอะไร
ซื้อผลไม้ค่ะแม่
ผลไม้ เมื่อวานหายไปไหนมา
เมื่อวานไปบ้านพี่ต้นป๊อกค่ะ
เหรอ แล้ววันนี้จะเดินทางไปที่ไหน
สิงห์บุรีค่ะ
สิงห์บุรี ไป พี่ส้มป๊อกไปไหนแล้วพี่ส้มป๊อก พี่ส้มป๊อกรออยู่ในรถแล้ว
ว่า พ่อกินเนี่ย
โอ้ย ไม่ขี้เดียดตรวจลูกสาวฉันเนาะ <laughs>
ป่ามอเลย
จะนั่งกินก่อนไหม
นั่งกินก่อนอยู่แล้วข้าว อะไร
ห้องน้ำรอบที่สอง
คืออีแตก
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงคือ
กินค่ะ กิน แซ่บบ่ค่ะ เจ้ากินข้าวเด็กน้อยบ่
ที่แหลก
อ๋อ ซิรีแลก
<laughs> บอกแบบคนมันมีแขวเนาะ
พี่น้องบ่าวตุ้ยเลาบ่มีฟันเด้อค่ะ เลาต้องกินแบบนี้ทุกเช้าก่อนเดินทาง
บุหรี่ดิ
บ่ได้บุลลี มื้อนี้เราสิให้มาเบิ่งบ่าวตุ้ยเต็มๆว่าเลากินข้าวเลาเฮ็ดจั่งใดเลาเป็นจั่งใด เลาเคยถ่ายแต่คนอื่นค่ะ มื้อนี้ต้องมาเบิ่งเลา
โอ้ยอายขึ้นเลยจ้องกันนี่อายเลย
เมื่อคืนคนหลายบ่บ่าวตุ้ย
โอ้เนี่ย
ฮะ
หลายตัวงานฟรีเนาะ
งานฟรี
หลายแล้วเอารูปไปหาตายลูกสาว
ลูกสาวคนหนึ่งเข้าในรถแล้วค่ะ
เอาไปยัง
ก็ไปรอในรถแล้ว
ทำไมนางไม่กิน
ไม่กิน นางกินนมไปแล้ว
บ่
ก็จะนอนแล้ว ลูกสาวใหญ่เข้ารถแล้วค่ะ
ได้ไป
เพิ่นไปตามลูกสาวเพิ่น เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าสิเว้าอิหยังเพิ่นให้ถือก็เว้าบ่เป็น
ไม่ได้จะทิ้งพ่อได้ไง ไม่ออกกล้องคนเดียวประกล้าออกง่ายเลย่
ไม ปิดรถนะ
ไม่นาง เราเอิญว่ามันยังเป็นมูพ่อตัว
ไม่ เดี๋ยวมันจะล็อกไง
ไม่ล็อกหรอก
สวัสดีค่ะส้มป๊อก
อ่า
เดี๋ยวมาถือก่อน
นั่ง
เดี๋ยวแม่ไปปิดรถก่อน
นั่งเป็นเพื่อนพ่อหน่อย
ดับรถก่อนอุ้ยบอกไหม ปิดรถพะนะ
ถ่ายแต่คนอื่นนะมาถ่ายบ้างโดนถ่ายบ้างเหรอ
<laughs> พ่อกินอะไรคะ
อาหารเด็กคนไม่มีฟันเนาะ
อุ้ย มาแล้ว
มานี่มา
มาแล้วอีแดมาแล้ว
เราเหมือนกัน ยังอีกบ่เนี่ย
อะไรจ้ะ
อะไรอ่ะ
ฮะอะไร ดังโง
จะมันยัง
ดังโงอะไร
อ่ะ เนี่ย
ทุกคนเลย
วันนี้มาดูแม่พี่น้องครับ LED ถือกล้องสิเป็นอะไรพี่น้องสิลมเหลวเลยสิ ทั้งภาพ
เอามือใหม่หัดขับเนาะ
นั่งเด็ก กินมันเล็กหน่อย
วันนี้ลูกสาวทำไมไม่กินข้าว มันดึกอยู่บ่
ยิ้มนะ
อิ่มแล้ว
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ
มันกินชาบูไงชาบูเสียบไม้เมื่อกี้ ที่งานอ่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ส้มป๊อกไปบ้านเป็นไงมั่งคุณพ่อ
ก็ <laughs> พ่อยิ้มไม่หุบเลยค่ะ เป็นไงบ้านพี่คุณพ่อเป็นไง นี่ตื่นเต้นกับต้นเงาะต้นทุเรียน
ใคร
อยากไปอยู่สวนไหมลูก
นี่ อู้ต้นอะไรต้น
หนูมองเห็นอนาคตแล้วเด้ เออ ถ้าเราตกงานเราก็ไปอยู่สวนบ้านพี่ส้มป๊อกนะ
ได้แม่
ไม่ได้จะไปขายนะ
ที่ว่าง ที่ว่าง
ไม่ได้ไปขายนะไปช่วยกิน
อุ้ย
มีอะไรมั่งบ้านพี่ส้มป๊อกอะ ฮะ
มีมังคุดมีเงาะแล้วก็อะไร
เนี่ย ทุเรียน
แล้วก็อะไร
ไม่ได้
สอง
สนใจทุเรียน
มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษต้องพูดภาษาอีกภาษาหนึ่ง เรียบซิลคิดถึงภาษาใต้
มีทุเรียน
เออ
มีทุเรียนมีมังคุด ไอ้มีเงาะ
มีเงาะ
ไม่ได้ไปไม่ได้แล้ว
มีลองกอง
ลอง
แล้วเราจะเดินทางไปไหนนะบอกพี่น้องหน่อยนะ
ไปสิงห์บุรีค่ะ
ไม่ชิม มันเหมือนใช่ไหม
พี่น้องอย่าว่าเห็นน้องปายทีไรก็เห็นแต่กินแต่กินเด้อค่ะก็คือ เวลามาถ่ายก็สบจังหวะนางกินพอดีเวลานางบ่กินก็บ่ถ่ายอะนะ
ใช่
<laughs>
เวลาไปกินก็คือหลับ
เออ นั่นแหละก็เอาที่เป็นตัวตนของนางนี่แหละค่ะ
แต่วันนี้ แต่วันนี้กินน้อยนะคะ
อืม
วันนี้กินน้อย
ฮะ ฮะกินน้อย
แสดงว่าผิดปกติตัวร้อนหรือเปล่าพี่ส้มป๊อก
อะไรเนี่ย
เออดูสิ
โอ้ยตัวร้อนจีเลย
เออ น่าจะเอาปล่อยสวนนั่นน่ะไม่น่าจะเอามา
ไปปล่อยไว้ลานวัดได้ไหม
ไม่
อะไร
มื้อนี้ได้ติปมือเท่าใดลูกหมานบ่
เมื่อนี่ได้20
ได้20 บาท
หนูได้240 บาท
โอ้พี่สมปอกเฮงวันเนี้ย
คนที่ให้ก็บอกว่าเขาตามมาจากไร่สด
โอ้มาจากไลฟ์สด
ใช่
อ๋อ คุณลุงใช่ไหม
แต่ว่าก็ได้มาลัยด้วยค่ะ
คุณลุงเสื้อเหลืองอ่ะ
อะไรนะ
200 ใช่ไหม
ได้มาลัยด้วย
ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็ได้อยู่ไม่ใช่เหรอ200ไงก็เขาฝากให้พ่อพ่ออุตส่าห์ว่าอย่างงามนึกว่าให้พ่อพ่อกำลังจะลุกก็ฝากให้น้องปายด้วย
พ่ออย่าพูดแรงเดี๋ยวข้าวมันจะออกช่องว่าง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยหันมาเรื่อยๆอุ้ย เก่งนะเราอ่ะมาเขาละลาย
<laughs>
ไอ้ปายก็ได้200นี่
เอาพ่อตุ้ยหมานบ่มื้อนี้พ่อตุ้ยหมานบ่
ฝนตกไหม
มาด้วย
มาเหรอ
โอ้ยังกับศิลปินเลย
บ่
ถ้าไปกรุงเทพนี่ยิ่งได้เยอะเลยนะ
เหรอ
มาปลา
แต่ก็ได้ถือแป๊บเดียว
แล้วมันไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
เหรอ เอากินค่ะกินกิน อย่าให้มันออกช่องว่างนะ
พ่อเป็นเนาะเฮ้ยมันมือใหม่อันไปโน่นพ่อเป็นเนาะ
เอามาดูลูกสาวต่อ
เฮ้ยเก่งนะแม่ แม่มึงพูดเก่งนะเนี่ย
อะไรอีก อุ้ยผลไม้กินได้แม่เอาไหม
ลูกอีหยังอะลูก
นั่น พุทราจีนนะแม่
พุทราจีน
ปักท่านกินแต่
แม่ อันนั้นน่ะพุทราช็อกโกแลตอ่ะ
มันไม่ใช่นี่มันพุทราไทยเรากินที่ไทย
เมื่อวานที่แม่บอกอะไรรู้ป่ะแม่บอกว่า สบายหูยังเลยบอก
ไปบ้านพี่สมปองคือบ่เก็บอยู่ในสวนมา
แม่ให้ลูกเก็บเพียง
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ใบ
มีแต่ต้น
ไม่แต่ต้นค่ะไม่ใช่หน้ามันค่ะ
เออ
มังคุดแม่มีหน่วยมังคุดเด้แต่ว่าเพิ่นฉีดยากินบ่ได้
อ๋อเป็นฉีดยารัดบ่
ละมุด
เออละมุด
มังคุด มังคุดมันออกเงาะ
อ่า
เออ อร่อย อร่อย
อร่อย
พากันมาถึงงานกี่โมงวัน
ทุ่ม
หนึ่งทุ่ม
ประมาณทุ่ม
แม่นอนตั้งแต่ทุ่มครึ่ง
มุย
เฮ้ยเก่งนะเราเนี่ย พี่น้องครับต่อไปซองบอตุ้ยชิเดชื่ออันแม่ไอดีเป็นแอดมินไทยครับอันนี้บอตุ้ยชิบเดไทยมันเนาะ
อ่ะ
ไหนมาชิมดูดิ
แม่ยกข้ามเลย
ซื้ออะไรมาก็ดูพ่อมา จะมีพัน
ค่ะ
อร่อย
อร่อยมันกินออกเลย
เอาเบิ่งพ่อลูกเพิ่นเฮ็ดหยังค่ะเพิ่นกินอิหยังกันเบิ่งค่ะ
ลูกใหม่มาเนี่ยคนละลูกมา เร็ว
เราก็มีสมาชิกเพิ่มมานะคะเนี่ย
หนึ่ง
นี่สมาชิกเพิ่มจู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 
สองชนกัน ชนแก้วไง
เอาให้น้องหน่อยเห็นบ่น้องมองหน้าเห็นบ่นะ
ชนแก้วไงมา
น้ำลายพ่อ
มาลูกใหม่มา หนึ่งสองชนแก้วปัง
อ้าว
เอาเขาแคปไม่ทันเลยอ่ะ
ไม่ใช่ชนแก้ว ชนพุทรา
อันนี้เรา น้องปายเฮาอยู่ไสเนี่ย เนี่ย เราอยู่ไหนเนี่ย
ถามไม่ไปก็เหมือนถามตัวเองนะมันจะรู้เหรอ ถามแต่ว่ากินที่ไหนมันรู้
หนูก็ตอบว่าอยู่เซเว่น
เซเว่น
อืม ไม่รู้อะไรก็บอกว่าเซเว่นอย่างเดียว
ไปห้องไปไกล
เอาพี่น้องเดี๋ยวสิเดินทางละคลิปเนี่ยเอาไว้ซ้ำนี้แล้วค่ะ เป็นคลิปแรกที่ LED เป็นคนมาอันนี้ว่าสิเป็นยังไง
เลย
อันนี้คลิปที่สองจ้ะคลิปแรกโดนลิขสิทธิ์นะ
ก็ไม่ได้นี่ไง
สิบนาทียัง
สิบแล้ว
เอาเบามาดูก่อนเนี่ย ใครบัตรดิอ่ะจะทำได้ไหมอ่ะ
ลืม เหมา1 ถึง 9 770 บาท
770
เออ
สามวาล่ะ
3 วัน
270
270
วันเดียวก็
มันกระเด็นออกจากปากอีกแล้วน่ะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เดี๋ยวถึงหน้างานแล้วก็จะตายไปบ๊ายบาย
ฮอดมื่นผมที่แลนอ้อม
สวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนี้ฮอดมื่นผมที่แลนอ้อมมา
ซ้อมด้วยซ้อมด้วย